สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาไปชิมกาแฟรสชาติดีอีกร้านหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง บรรยากาศในร้านก็สุดยอด รสชาติกาแฟกลมกล่อมเป็นพิเศษนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็บรรยากาศในร้านกับขนมในร้านนี่รสชาติสุดยอดแซ่บครับพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่าพ่อบ้านหุ่นหมีสิพาไปทางใดจังใดครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ ร้านที่พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาชิมกาแฟแซ่บๆ อร่อยๆ กลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ ร้านเพิ่นชื่อร้าน Better Half เนาะครับพี่น้องเนาะ ไป พ่อบ้านหุ่นหมีพาเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในครับพี่น้อง ว้าว บรรยากาศภายในครับพี่น้อง บ่มีแต่กาแฟเด้อครับเด้ มีในส่วนของขนมหลากหลายพร้อมเด้ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเมอรี่คริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ ในร้านเพิ่นก็ประดับประดาสวยงามพร้อมนะครับพี่น้อง บรรยากาศภายในนี่สุดยอดอีหลีนะครับ เบิ่งหน้าตาขนมแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บเป็นหายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีลองให้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นตาแซ่บขนาดใดจังใดนะครับ สั่งกาแฟสั่งขนมเรียบร้อยแล้ว ทางร้านเพิ่นมีแถมปฏิทินปีใหม่พร้อมครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีได้กาแฟมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีชิมกาแฟเพิ่นก่อนนะครับเนาะ รสชาติกาแฟเพิ่นกลมกล่อมอีหลีครับพี่น้องนะครับ ชิมกาแฟไปแล้วนะครับพี่น้อง ได้ขนมมา เฮามาชิมขนมต่อเลยนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าตาของพ่อบ้านหุ่นหมีเลยนะพี่น้อง ว่าแซ่บขนาดใดจังใดนะครับเนาะ โอ้ย ฟินสุดๆ อีหลีครับพี่น้อง ได้กาแฟแล้วก็ได้ขนมมาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ไป เฮากลับบ้านกันครับวันนี้ครับพี่น้อง เป็นยังไงครับพี่น้อง บรรยากาศในร้านเพิ่นดีบ่ครับผม พ่อบ้านหุ่นหมีพามาชมบรรยากาศแล้วก็ชิมกาแฟแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ รสชาติอร่อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีได้ในส่วนของขนมไปฝากคุณย่ากับคุณยายพร้อมนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ลองมาชิมเบิ่งนะพี่น้องเนาะ รสชาติสุดยอดจริงๆ นะครับ การันตีครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ